ก็จะได้ ออกมาชี้แจง ใน
สัมภาษณ์อยู่ที่สัมภาษณ์รวมอยู่
เรื่องต่างๆ
มันช้าไปไหมกับการที่ว่าเรื่องราวมันเกิดมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วคุณเพิ่งออกมาแสดงความเสียใจในวันนี้
ก็เชื่อว่าถ้าสำหรับ สังคมทุกคนที่ติดตาม
เข้ามานะพี่พอเนาะ
ไปดึงไปข้างหน้าดึงไปข้างหน้า
นะครับ
ไปข้างหน้าไปข้างหน้า
นักข่าวครับขออนุญาตครับไม่เป็นไรเราเข้าใจกันนะค่อยๆ
เข้าใจ ตอนนี้ระวังอุบัติเหตุ ขยับนิดนึงครับ
สักนิดหนึ่งก็ได้ครับ บันไดระวังบันไดระวังบันไดระวังบันไดบันได
งั้นสัมภาษณ์ตึกนู้นหยุดก่อน
อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เดินมาเดินมานี่ครับ
พี่พอเดินมาก่อนพี่ขอสัมภาษณ์ก่อนได้ไหมครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงค่ะ
พี่ถอย พี่ถอยมาก่อนพี่ถอยมาก่อน
หน้าก้มลง
พี่พอพูดอะไรหน่อยไหมคะ
ข้างหน้านะครับพี่ข้างหน้านะครับข้างนอกข้างนอกครับให้สัมภาษณ์ใช่ไหมครับพี่โอเคโอเคข้างหน้าข้างหน้าโอเค ด้านหน้าพี่เดี๋ยวให้สัมภาษณ์ด้านหน้า
ระวังชนด้วยนะครับ
ระวังชนประตูระวังชนประตู
แต่ว่าไม่ได้มีหมายเรียกค่ะเขาเข้ามาที่ตำรวจสอบสวน
ถูกออกหมายจับใช่ไหมท่าน
จริงๆก็ตั้งใจเข้ามาแสดงความบริสุทธิ์ใจครับแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการยุติธรรมครับผมก็ได้ทราบข่าวแล้วก็ รู้สึก เสียใจครับแล้วก็รู้สึกไม่ดี มากๆมาโดยตลอดครับ ก็ รอที่จะเข้าสู่ กระบวนการยุติธรรมแบบนี้ครับแล้วก็จะได้ ออกมาชี้แจง ใน เรื่องต่างๆ
มันช้าไปไหมกับการที่ว่าเรื่องราวมันเกิดมาเป็นอาทิตย์แล้ว แล้วคุณเพิ่งออกมาแสดงความเสียใจในวันนี้
ก็เชื่อว่าถ้าสำหรับ สังคมทุกคนที่ติดตามอยู่เนี่ยครับก็ ถือว่าช้ามาก
ช้ามากแล้วเราจะรับผิดชอบยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่เกี่ยวข้องกับคดีอาญา
ก็สำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย เราก็ มีความตั้งใจครับว่าจะ ช่วยเหลือเยียวยาสำหรับผู้ที่ประสบปัญหาต่างๆครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นคนที่สูญเสียเงินคนที่สูญเสียชีวิตเนี่ย ตรงนี้เราจะเข้าไปดำเนินการยังไงกับกลุ่มคนเหล่านั้น
ทั้งสูญเสียเงินแล้วก็สูญเสียชีวิตเนี่ยผมก็ จะต้องไปตรวจสอบข้อเท็จจริงทั้งหมดนะครับแล้วก็จะหาแนวทางร่วมกันเดี๋ยวอาจจะมี ตัวกลางนะครับ ที่เป็นคนที่สังคมให้ความ เชื่อมั่นเชื่อถือครับ มาเป็นตัวกลางในการ ทำให้เกิดความยุติธรรมสูงสุด
ดาราทุกคนชั้นดาราทุกคนนี่มีส่วนร่วมในการเป็นผู้บริหารด้วยไหมฮะ
ยังไงนะครับ
ดาราที่มีส่วนเป็นผู้บอสคนนี้มีส่วนบริหารด้วยไหมครับ
เดี๋ยวประเด็นตรงนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตมันเป็นข้อมูล ในสำนวนนะครับเดี๋ยวนิดนึง
งั้นประเด็นต่อไป กรณีที่มีคนที่สูญเสียเงินเนี่ยมันเกิดจากความผิดพลาดของบริษัทเราไหม
อันนี้คงต้องไปพิสูจน์ใน การให้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าการให้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายทั้งฝ่ายของบริษัทแล้ว แล้วก็ทางฝ่ายของ ผู้ที่เขาประสบปัญหาแล้วเนี่ยครับผมเชื่อว่าเดี๋ยวถ้าอย่างสังคมได้ข้อมูลสองฝ่ายเนี่ยก็น่าจะสามารถตัดสินได้ด้วยตัวเอง หรือว่าถ้าเกิดว่าเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมนะครับ
เรายังยืนยัน
แล้วก็ได้ข้อมูลทั้งสองฝ่ายเนี่ย ในกระบวนการยุติธรรมก็สามารถจะ ตัดสินได้ชัดเจน
เรายืนยันว่าธุรกิจที่เขาทำถูกต้องตามกฎหมายใช่ไหมฮะ
ผมยืนยันนะครับ เพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ย
ยืนยันว่าอะไรฮะ
ตั้งบริษัทมาจนถึงวันนี้ก็ประมาณ6 ปีแล้วครับ ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่าการขายของออนไลน์ในลักษณะนี้ครับเป็น สิ่งที่ผิดกฎหมาย ผมก็เชื่อมาตั้งแต่วันแรกว่าเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมาย เพราะว่าจริงๆผมเองก็ ไม่ใช่คนแรก แล้วก็ไม่ใช่เจ้าแรกที่สามารถจะคิดหรือจะทำธุรกิจแบบนี้ได้ แต่เราก็จะเห็น รุ่นพี่ ใน ธุรกิจออนไลน์หลายๆแบรนด์เนี่ยนะครับ ที่เขาทำแล้วก็เห็นเขาเติบโตเห็นเขา ประสบความสำเร็จดีเนี่ยครับเราก็มองว่ามันก็น่าจะเป็น สิ่งที่ดี ที่เราสามารถที่จะสร้างสินค้าที่ดีบริษัทที่ดีแล้วก็สามารถจะขายของได้
แต่การ